ควรมันมักควรหาคนงามตั่ว พู้นน่ะโอ้ยคนงามยืนอยู่ทางใดนี่ควรมาโลด บ่เป็นตาเสียก็เสียเด้เนาะ ผู้หายควรหนีผู้ดีควรใส่น่ะ <laughs> ดังไฟผิงหนาว ใส่เสื้อสามตัวก็บ่อุ่นญ้อน จั่งใดกลับมาหนาวอีกหยังวะ ปีนี้ฝนดีคักคัก <laughs> พากันมีความสุขคักเนาะสู กินเฟียงไปนำ ผิงไฟไปนำ คนก็ฟังเสียงก็โล่งไป